ดูดูดูจะปีนคอกไปไหนแล้วนี่เอาเอาเอา เอา จะไปไหนนี่ ดูดูดูทำอะไรนะ ทำอะไรเอาไปเรียกพี่ดาวเอาเรียกพี่ดาวมาเล่นด้วยเอาเถื่อมสินอนตี ฮะ เออ สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดูดูดูจันเจ้าทำอะไรดูดู ดู โดนน้ำหน่อยไม่ได้เลยห้าวเลย ดูดู
73นัดสุดท้ายแล้วค่ะ
ทำอะไรดูดูดู ดู
เหลือหญ้าค่ะเหลือแต่หญ้าค่ะ
นู่น ล่าเริงมากนะคะล่าเริงมากได้
หญ้ามันหลายค่ะ
โดนน้ำแล้วเหมือน เด็กน้อยโดนน้ำฝนใหม่นะคะดู กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก จับได้แต่ดินเข้าปาก นู่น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 กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
แม่ค่ะ
แต่กำดินเข้าปาก ถึกน้ำแล้ว
แล้ว ทางหลังไปเกตมันห้อน
ถึกน้ำแล้วอุ้ย
ใช่
มวนเลย นี่
อยากเลยแค่สามมาเสีย
นู่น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  แม่มาสีดให้อีกแล้วไปเล่นน้ำแล้วไปเล่นน้ำ
แม่ว่ามาแต่ก็ไม่เห็นงูคือตาคือตา
ไปเล่นน้ำแล้วลูกแล้วแล้ว
สาม
เอาก็มาฉีดให้ฉันค่ะ
เล่นน้ำ พุ่นพุ่นพุ่นไปเล่นน้ำครับไปเล่นน้ำ เห็นน้ำบ่ได้ค่ะเห็นน้ำบ่ได้
อยู่ไหนแม่ว่า
เอาก็มาฉีดให้ฉันค่ะ
นู่น เด็กน้อยเห็นน้ำไหมเด็กน้อยเห็นน้ำไหม
ถามว่าจะไม่เห็นงู
โอ้ยเพิ่นบ่ให้เล่นน้ำติลูกเพิ่นบ่ให้เล่นน้ำ พูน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 
ผู้ใดให้100ค่ะนี่
พูนเขียดให้แม่วอดแล้วแม่วอดบ่ให้เล่นน้ำนี่นี่ นี่บ่ให้จานเจ้าเล่นน้ำติ เฮ้ย
รู้สึกน้ำก็เป็นยังอยู่เนาะ
นี่ สิทธิ์เข้าไปแน่คอกอีกเบิ่งเจ้ พูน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 เอาสู้แล้วสู้แล้วไปแล้วไปแล้วเจ้
เล็กน้อยเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วเด็กน้อยอยากเล่นน้ำแล้ว
ยางพาแดดมาน้ำเด้วังหัน
เฮ้ย พูน
ย่างเตือน
พูนเด็กน้อยอยากเล่นน้ำพูนพูนเด็กน้อยอยากเล่นน้ำนี่ นี่เด็กน้อยอยากเล่นน้ำ
ย่าน้อยเหลือ 73
นี่ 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 เด็กน้อยจะได้เห็นน้ำบ่ได้
เหลือ 70 มันผู้ใดให้100กับพี่ดาว
นี่ นี่ เล่นน้ำน้ำเล่นน้ำน้ำ เล่นน้ำน้ำแม่หมุนพุ่นแม่หมุนสีดน้ำเล่นน้ำ นี่ เออ สุดยอดสุดยอด <laughs> เอาแต่ทำไมนี่นี่ นี่
พี่เดือน
นี่ เฮ็ดหยังจังสั่น
พี่ร้อยหนึ่งบอกค่ะมันแจ้งเหลือ70มันยังบ่เด้อตู้ได้500แล้วนั่น
ฮะ นี่ ดูทำอะไรน่ะ ทำอะไรเอาไปเรียกพี่ดาวเอาเรียกพี่ดาวมาเล่นด้วยเอา ดู บอกพี่ดาวพี่ดาวมาหาหนูหน่อย นู่นนู่นเถื่อมสินอนตี ฮะ เออ <laughs> เอาเอา
มาค่ะ FC 70มาสุดท้ายค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันนะ
เอา เอา เอาเฮ็ดหยังจังสั่นเอากระดึบกระดึบกระดึบแล้ว เอา
โอ้แบตหน้าสิเหมือนอะพี่
เอา เอา อี
อะไรชาไป
เอาลุกที่ละลุกที่ละ
กับไปตามตา
เอาลุก ลุกลุกลุก ลุก
จากพี่หมีให้100
ตำ
คะแน น
ลุกไหม โอ้เด็กหน่อยหาวอีหลีเลย บอนฝนสิตกอีกติเจ้
มาอยู่ตัว
โอ้เตรียมตัว
เหลือ 61 มัดสุดท้ายค่ะ
รับพายุ หาวเลยค่ะหาวแห้งหาวแห้ง สงสัยกำลังชาร์จแบตเต็มด้วยนี่ มามามาอย่าไปพิงหัวหัวมันสิพัง นู่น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  นู่นดูทำดูทำ ดูทำ ดูทำยื้อ โอ้ ไม่พระเฮ็ดใดจันเจ้าเฮ็ดใดผู้เดียว
โอ้บ่มีแห้งแลนหรอกกับพี่เดือนหนูเพี้ยหนูยังบ่ทันได้เศร้าอยู่
เล่นดุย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 เอาเอานอนอีกเอาเอา
โอ้ยบ่แม่นฉันจะได้ขี่คอกดาวนั่นติ
เอา เอาทุ่ม เอ้ย เอ้ยเบิ่งแม่กับลูกเพิ่นที่ละมวนทั้งนี้ ถึก
ไงงองเลย
อันนี้น้ำ หุ่น
จากพี่อ้วนให้200ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยหาวแห้งอุ้ยหาวแห้งเอิ้นพี่ดาวมาเล่นน้ำไปเร็วเอิ้นพี่ดาวมาเล่นน้ำ
เหลือ61มัดสุดท้ายค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่อ้วนเหลือ61
ไปเอิ้นพี่ดาวมาเล่นน้ำไปเร็ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทำดูทำดูทำ โอ้ มันนี่นั่งหาวได้เต็มที่แล้วค่ะมันนี่ห้องไซชาร์จแบตเต็มที่แล้ว เล่นได้เต็มที่เลยวันนี้ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวแบตหมดอีก เอาเราฉีดน้ำให้นะแม่วอนให้แม่แป้งกินน้ำแล้วก็เลยฉีดน้ำดินให้เปียก เย็นค่ะเย็นดูดู ดู ดูมือน้อยๆนะ มือน้อยๆ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ ไม่สนใจแม่เลยดู ดู เล่นอยู่คนเดียวเลย นู่นพี่ดาวก็อยู่ ความโตเล่นอยู่นู่นนะคะหนู ไอ้น้องก็จะปีนรั้วไปหาพี่
เธอทำไมบอกว่าลุงเห็นแล้ว
เออ
โอ้ยปวดเอฟซีโทรศัพท์กับบอกเป็นใจ โทษเด้อค่ะโทษเด้อค่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นู่นหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
ขอโทษเด้อแม่ซี่ขอโทษเด้ อ
หันมาแล้วดูดู ดูดูพี่ดาวห่วงโตดู นู่น นู่น เนี่ยชอบมากนะตัวนี้น่ะ เจ้าเจ้าเจ้า เจ้ามานี่เร็ว นี่เร็วมานี่เร็ว นู่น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  ท่าอะไรอย่างนี้ เรียนแบบมาจากพี่ดาวบ่ท่านี้น่ะ เรียนแบบมาจากพี่ดาวบ่
คุณพี่สุภาวดีให้150สุ
แม่ก็พงกหัว
ภาว
งกก็เรียกลูกนะคะเรียกลูกไป
ดี
เรียกลูกไปหา แล้วเอาแล้วเอาแล้วทำท่าอะไรอีกวับวับวับ งับ เนี่ยเนี่ย เกินเด็กแล้วนี่จันเจ้า
โอ้ยแบตมือค่ะ FC ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ
เกินเด็กแล้วเกินเด็กแล้ว รู้ทุกอย่าง
พรพิมล เอาย่าน้องดา300ก็เท่ากับ9มัดเนาะ
แมน ยี่ยี่ ยี่ มวนแห้งมวนแห้ง
สวัสดีค่ะมาต่ออีกรอบค่ะสวัสดีจ้าสาวยูยี่สวัสดีค่ะปะแกสวัสดีค่ะคุณพี่ทุกท่าน
มวนแห้ง มวนแห้ง
สวัสดีอีกรอบนะคะ
อ่ะปีนไป อ่ะปีนข้ามรั้วไปหาพี่ดาวเร็ว ปีนข้ามรั้วไปหาพี่ดาวเร็ว
แบตมือค่ะแบตมือขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ
เอาเล่น เล่น อิ่มแล้วก็ไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่อีก ตอนนี้ไปเติมพลังก่อน ดูท่ากินนมนาง เติมพลังให้เต็มอิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นวิ่งเล่นใหม่นะจ๊ะจันเจ้า ดูดูดูจะปีนคอกไปไหนแล้วนี่เอาเอาเอา เอา จะไปไหนนี่ ดูดูดู ฮะ อยากจะไปเที่ยวข้างนอกบ่ ฮะ พี่ดาวบ่ให้ไปเที่ยวนำ
เป็นก้าวเป็นขบวนปีนคอก
เอาขึ้นมาไหม เอาขึ้นมาไหม เอาขึ้นมาไหมเร็วๆเอาหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสามพูน
แต่หัวหนึ่งสองสาม
พูนเออ <laughs> พูนพูนเอ
โอ้หัวหนึ่งสอง้สามคุณนะธรรมดาแต่ที่ไหน
ย แน่นอนแน่นอน เว้ยเว้ยพูนปีนไปหาพี่ดาวเร็ว <laughs> เออมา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 บ่ต้องฝ่าวบ่ต้องคามคันบ่ต้องคามคัน ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปบ่ต้องคามคันพูนพูนพูนเบิ่งขาเบิ่งขาพูน พูนเอาหนึ่งสองสามจะเลยไป เฮ้ มันเกินอันโตแล้วนี่ แม่นบ่ มันบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว
เอาหนึ่งสองสาม
สิเอาขึ้นไม้ได้เนี่ยเอาบ่ยอมบ่ยอม
เอาหนึ่งสองสาม
เอาบ่ยอมพูนพูนพูนเบิ่งทาเบิ่งทากับเบิ่งทาพูน
เออหนึ่งสองสามเออ
พูน พูน พูนพูนพูนบื้ย
หัวหนึ่งสองสาม
เท่เป็นตะนายเลยพูน
หัวเห็นแต่หนาเป็นพอบอกมาก
<laughs> นี่นี่ บอกว่าพอเล่นอันบ่อยู่ดุๆเด้อว่าสั่น เดี๋ยวนั่งสิหนีไปเที่ยวเด้ แม่นบ่หุ่นรับตามอยๆมอยๆใส่อีก บื้ย สำใดเอาบ่ยอมอีก
หนึ่งสองสาม
เอาบ่ยอมอีกนี่นี่นี่
โอ้ย
<laughs> มามามาแขวสิหัก <laughs>
เออกว่าจะเห็นเท่านี้ล่ะ
ใส่ใส่เบิ่งแขวเบิ่ง ไว้
เพราะว่าแขวคนนี้จะออกไว้ที่ใด มันหูจะอยากกินของไหมพี่หมู
แม่นเอาเอาเนี่ย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ